การประชุมคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์สองได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ โดยมีการพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการการเมืองจำนวนกว่า สี่สิบ ตำแหน่ง ขณะที่นายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้กำชับในที่ประชุมให้รัฐมนตรีทุกคนน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนเมื่อวานนี้มาปรับใช้ในการทำงาน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากคุณเบญจมาศวิถีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะคุณเบญจมาศ
ขอบคุณค่ะสุดคุณสุทธิพรค่ะสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์สองวันนี้นะคะก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วซึ่งก็เป็นไปตามที่ได้คาดการไว้นะคะว่าวันนี้ทางคณะรัฐมนตรีจะมีการพิจารณาในการแต่งตั้งและก็โยกย้ายข้าราชการการเมืองจำนวนมากนะคะซึ่งวันนี้ก็ได้มีการโยกย้ายในตำแหน่งสำคัญนะคะในส่วนของนายอารีไกรนาราค่ะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะไปเป็นผู้ช่วยเลขานุการของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็คือของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อด้วยค่ะ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ในที่ประชุมครม.นั้นนะคะได้ที่มีรัฐมนตรีใหม่เข้าประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันในวันนี้นะคะให้น้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนรับหน้าที่ใหม่เมื่อวานนี้นะคะมาใช้ในการทำหน้าที่โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการถอดข้อความฉบับเต็มมามอบให้กับรัฐมนตรีทุกคนด้วยค่ะขณะเดียวกันนะคะเพื่อให้การทำงานมีความต่อเนื่องกับคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้วนะคะนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีดำเนินการรวบรวมแผนการปฏิบัติงานของครม.รวมถึงแผนฟื้นฟูของประเทศและการใช้แผนงบประมาณทั้งหมดอย่างละเอียดด้วยนะคะให้สำหรับรัฐมนตรีใหม่ทุกคนที่สำคัญได้กำชับให้รัฐมนตรีทุกคนไปตรวจสอบถึงแผนการดำเนินงานนี้นะคะ
ของหน่วยราชการต้นสังกัดใด
เพื่อที่จะให้การทำงานตรงตามแผนที่วางไว้ค่ะ
ที่ได้รับการอนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณไปแล้วไม่ดำเนินการในช่วงระยะเวลาสองสัปดาห์คณะรัฐมนตรีก็จะนำงบดังกล่าวนั้นกลับมาพิจารณาใหม่และจัดลำดับความสำคัญของโครงการใหม่
ค่ะนอกจากนี้นะคะคุณสิทธิพรคะการประชุมคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์สองวันนี้ก็ยังได้มีการพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการการเมืองนะคะจำนวนกว่า สี่สิบ ตำแหน่งด้วยกันโดยตำแหน่งสำคัญที่เป็นไปตามความคาดหมายนะคะก็คือการแต่งตั้งให้นายพดุงลิ้มเจริญรัตน์คนใกล้ชิดของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะให้ไปดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนนายอารีไกรนารานะคะซึ่งถูกโยกไปเป็นผู้ช่วยเลขานุการของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะอีกทั้งนะคะครม.ยังเห็นชอบแต่งตั้งให้นางธิติมาฉายแสงโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้ไปดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะซึ่งขณะนี้ก็ยังคงต้องรักษาการโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปก่อนด้วยนะคะอีกทั้งยังมีการแต่งตั้งนายวิมรุ่งวัฒนาจินดาให้เป็นเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในส่วนของนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลค่ะพร้อมกับการแต่งตั้งนายวันอยู่บำรุงนะคะให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยค่ะรวมทั้ง มีการแต่งตั้งนายชินวัฒน์หาบุญชาตินะคะให้มีการดำรงตำแหน่ง ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยค่ะขณะเดียวกันนะคะวันนี้ครม.ก็มีการเห็นชอบอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทสำหรับใช้ในการรับซื้อยางพาราเก็บเข้าสต็อกของรัฐนะคะเพื่อแก้ปัญหาราคายางตกต่ำในช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็มีกระแสการประท้วงเกิดขึ้นโดยที่จะหวังให้ราคายางพาราปรับขึ้นไปอยู่เหนือระดับราคากิโลกรัมละถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทด้วยกันค่ะหลังจากนี้นะคะที่ประชุม หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางพาราหรือว่ากนย.ได้อนุมัติวงเงินเร่งด่วนไปแล้วกว่า สองพัน ล้านบาทค่ะโดยงบประมาณที่ครม.นะคะได้มีการอนุมัติในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้ธกส.นะคะนำไปสนับสนุนให้กับสถาบันเกษตรกรที่ทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับการจัดซื้อยางวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทและอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาทให้กับองค์การสวนยางค่ะเพื่อรับซื้อยางจากเกษตรกรมาไว้ในสต็อกในในราคาชี้นำตลาดด้วยค่ะคุณสุทธิพรคะ
ค่ะขอบคุณคุณเบญจมาศค่ะ